นิทานกริมม์ตอนที่ห้าสิบเจ็ด หกสหายตะลุยโลก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอดีตทหารคนหนึ่ง เขาเคยออกรบอย่างกล้าหาญและทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม แต่พอสงครามสิ้นสุดลง เขาถูกปลดจากตำแหน่ง และได้ค่าแรงเพียงสามเหรียญเท่านั้น เขาก็เลยตั้งใจจะหาทางแก้แค้นพระราชา เขาเดินทางเข้าไปในป่า และพบกับชายผู้หนึ่งที่มีพละกำลังมหาศาลชายผู้นั้นสามารถถอนต้นไม้หกต้นพร้อมกันได้ในคราวเดียว ชายอดีตทหารก็เลยขอให้ชายผู้นั้นออกเดินทางไปด้วยกัน ทั้งสองคนออกเดินทางไปด้วยความมั่นใจว่าจะเอาชนะพระราชาได้ ระหว่างทางพวกเขาพบกับนายพรานที่กำลังเล็งปืนไปที่แมลงวันตัวหนึ่ง ซึ่งเกาะอยู่ที่กิ่งโอ๊กที่อยู่ไกลไปถึงสองไมล์ นายพรานบอกว่าเขาตั้งใจจะยิงให้โดนเพียงตาซ้ายของมันเท่านั้นชายอดีตทหารก็เลยขอให้นายพรานเดินทางต่อไปด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ออกเดินทางต่อ และพวกเขาก็เจอกับหอคอยที่มีกังหันลมเจ็ดอัน กังหันลมทั้งเจ็ดนั้นหมุนด้วยความเร็ว ทั้งๆที่ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่น้อย พอพวกเขาเดินไปอีกสองไมล์ ก็เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้ ใช้มือปิดรูจมูกข้างหนึ่ง และเป่าลมออกอีกข้างหนึ่งทำให้กังหันลมทั้งเจ็ดที่อยู่ไกลออกไปนั้นหมุนอย่างแรง ชายอดีตทหารก็เลยขอให้ชายคนนั้นร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วย ทั้งสี่คนออกเดินทางต่อมา จนพบกับชายอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนขาข้างเดียว โดยที่ถอดขาอีกข้างหนึ่งไว้ ชายที่ยืนอยู่บนขาข้างเดียวบอกว่าเขาเป็นนักวิ่ง และเพื่อไม่ให้วิ่งเร็วเกินไป เขาต้องถอดขาอีกข้างหนึ่งออกเพราะถ้าวิ่งด้วยขาทั้งสองข้าง เขาจะวิ่งได้เร็วกว่านกทุกชนิดซะอีก ชายอดีตทหารก็เลยขอให้ชายนักวิ่งร่วมเดินทางไปด้วย ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็เจอกับชายอีกคนหนึ่งที่สวมหมวกบิดเอียงไปข้างหนึ่ง ชายคนนั้นอธิบายว่า ถ้าเขาสวมหมวกตรงๆ ก็จะเกิดความหนาวเย็น จนทำให้นกทุกตัวบนท้องฟ้าแข็งตาย และร่วงลงสู่พื้น ชายอดีตทหารก็เลยขอให้ชายผู้นี้ร่วมเดินทางไปด้วย ตอนนี้ชายทั้งหกคนพร้อมออกเดินทาง และมั่นใจว่าจะเอาชนะพระราชาได้ ทั้งหกคนเดินทางมาถึงเมืองของพระราชา ซึ่งพระราชาได้ตั้งกฎไว้ว่า ใครก็ตามที่สามารถวิ่งแข่งกับลูกสาวของเขาชนะได้ จะได้แต่งงานกับเธอ แต่ว่าถ้าแพ้จะต้องถูกตัดหัว ชายอดีตทหารซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่ม ก็เสนอตัวเข้าแข่งแต่เขาขอให้นักวิ่งเป็นคนลงแข่งแทน พระราชาก็กำหนดว่า ถ้าหากแพ้ ทั้งหัวหน้าทีมและนักวิ่งจะต้องถูกตัดหัว หลังจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น นักวิ่งและเจ้าหญิงจะต้องวิ่งไปตักน้ำให้เต็มเหยือก ผู้ที่กลับมาถึงก่อนจะเป็นผู้ชนะ นักวิ่งก็ติดขาทั้งสองข้าง และเขาก็ออกวิ่งอย่างรวดเร็ว พอนักวิ่งวิ่งไปถึงบ่อน้ำ เขาก็ตักน้ำใส่เหยือก พอวิ่งกลับมาได้ครึ่งทางเขาก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยวางเหยือกลงและนอนพักโดยหนุนหัวด้วยกระโหลกของม้าที่วางอยู่บนพื้น ในระหว่างนั้นลูกสาวของพระราชาซึ่งวิ่งได้ไม่เร็วนัก ก็วิ่งมาถึงบ่อน้ำและรีบวิ่งกลับพร้อมกับน้ำเต็มเหยือก พอเธอเห็นนักวิ่งนอนหลับอยู่ เธอก็แอบเทน้ำจากเหยือกของเขาทิ้งแล้ววิ่งต่อไป โชคดีที่นายพรานที่ยืนอยู่บนยอดปราสาทเห็นทุกอย่าง เขาก็เลยยกปืนขึ้นและยิงไปที่กระโหลกม้าที่นักวิ่งนอนหนุนอยู่ นักวิ่งก็สะดุ้งตื่นและเห็นเหยือกน้ำว่างเปล่า เขาก็เลยวิ่งกลับไปเติมน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้ววิ่งกลับมาเข้าเส้นชัยอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาก็เอาชนะลูกสาวของพระราชาได้ พระราชาและลูกสาวรู้สึกไม่พอใจที่เธอต้องแต่งงานกับทหารปลดประจำการธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พวกเขาเลยวางแผนจะกำจัดชายทั้งหกคน ชายทั้งหกคนถูกนำตัวไปยังห้องห้องหนึ่งที่ทำด้วยเหล็ก ในนั้นมีโต๊ะอาหารและมีอาหารมากมาย พอพวกเขาเข้าไปด้านใน พวกเขาก็เริ่มต้นกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นพระราชาก็สั่งให้พ่อครัวมาจุดไฟให้ห้องนี้ร้อน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งหกคนก็เริ่มรู้สึกร้อนจริงๆ พวกเขาร้อนจนทนไม่ไหว และปรากฏว่าประตูและหน้าต่างถูกปิดตาย พวกเขารู้ทันทีว่าพระราชาต้องการเผาให้พวกเขาตาย แต่ว่าชายคนหนึ่งที่สวมหมวกก็ปรับหมวกของตัวเองให้ตั้งตรง ทันใดนั้นเอง ความเย็นก็แผ่กระจายไปทั่วห้อง จนอาหารบนโต๊ะเริ่มแข็งเป็นน้ำแข็ง ผ่านไปชั่วโมงกว่า พระราชาคิดว่าทั้งหกคนนั้นต้องตายแล้วแน่ๆ ก็เลยสั่งให้เปิดประตูดู แต่ปรากฏว่าทั้งหกคนยังมีชีวิตอยู่ พระราชาโกรธมาก ก็เลยสั่งให้หัวหน้ากลุ่มเข้าพบและยื่นข้อเสนอให้ใหม่ จะให้ทองคำเท่าที่ต้องการ หากยอมสละสิทธิ์ในตัวลูกสาวของเขา หัวหน้ากลุ่มก็ตอบตกลง และบอกกับพระราชาว่าเขาจะแบกทองคำเท่าที่ลูกน้องของเขาจะแบกไว้ และเขาจะไม่ขอแต่งงานกับลูกสาวของพระราชา หลังจากนั้นพระราชาก็บอกว่าให้กลับมารับทองคำในอีกสิบสี่วัน ในระหว่างนั้นหัวหน้ากลุ่มก็ขอให้ช่างตัดเสื้อทั่วอาณาจักรช่วยกันเย็บถุงใบใหญ่เป็นเวลาสิบสี่วันเต็ม เมื่อถุงถูกเย็บเสร็จ หัวหน้ากลุ่มก็สั่งให้ชายผู้ที่ถอนต้นไม้หกต้นในคราวเดียว แบกถุงขึ้นหลังแล้วไปหาพระราชา พอพระราชาเห็นชายแบกถุงขนาดใหญ่เท่าบ้านมา พระราชาก็ตกใจและกังวลว่าชายคนนี้จะเอาทองคำไปได้มากแค่ไหน ในตอนแรกเขาสั่งนำทองคำมาหนึ่งตัน ใช้คนงานทั้งหมด สิบหก คนช่วยกันหาม แต่ว่าชายผู้นี้กลับยกทองคำด้วยมือเดียว และใส่ทองลงถุง แถมเขายังบอกอีกว่ายังไม่ถึงก้นถุงเลยด้วยซ้ำ พระราชาก็เลยนำสมบัติทั้งหมดออกมา ชายผู้นี้ก็ยัดสมบัติทั้งหมดลงถุง แต่ถึงอย่างนั้นสมบัติก็ยังไม่ถึงครึ่งถุงด้วยซ้ำ พระราชาเองก็ไม่มีทองคำเหลือแล้ว ชายผู้นี้ก็เลยตัดสินใจมัดปากถุงและแบกขึ้นหลังและเดินทางกลับ หลังจากชายผู้นี้เดินทางออกไปแล้ว พระราชาก็สั่งให้ทหารม้าติดตามไปและชิงถุงทองคืน ในตอนนั้นกองทัพของพระราชาก็ไล่ทั้งหกคนทัน แต่ว่าชายผู้เป่าลมก็อุดจมูกข้างหนึ่งและเป่าลมออกไปอีกข้างหนึ่ง ทำให้กองทัพทั้งหมดกระจายไปในท้องฟ้าลอยข้ามภูเขาไปคนละทิศละทางหลังจากนั้นพวกเขาก็ส่งทหารที่ยังมีชีวิตรอดหนึ่งคนไปบอกพระราชาว่าให้ยอมแพ้ซะ พอพระราชารู้เรื่องนี้เขาก็เลยยอมแพ้แต่โดยดี หลังจากนั้นทั้งหกคนก็นำสมบัติกลับบ้านและแบ่งกันอย่างเท่าเทียมและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา